สวัสดีค่ะทุกคน เอใช้ดูนะงานอดิเรกของสามีหลังจากกลับมาจากทำงานของแกนะคะนู่น แต่ตอนนี้แกปลดเกษียณแล้วค่ะนะคะ แกทำแค่อาทิตย์ละสองวัน บางวันเอก็ไปช่วยแก ดูนะคะนู่น มาถึงจอดรถไปแล้วทำแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานปกตินะคะ แกไปบ้านเจ้านาย ดูนะคะ อันนู้นงานของแก ส่วนงานของเอ ถ้าหน้าร้อนปุ๊บเอจะทำอะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ภาษาเดนมาร์กเขาเรียก elephant grass หรอ เนี่ยมันเป็นเหมือนต้นเลาบ้านเราเลยค่ะ เนี่ยเอปลูกขายนะคะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเอปลูก แล้วก็ นู่นค่ะ ตรงนั้นเดี๋ยวเอจะผสมดินนะคะ แต่ตอนนี้ที่เอจะให้ดูอะไรรู้ไหมคะ ดูอันนี้ค่ะ กว่าเอจะงัดขึ้นมาจากดิน อันนี้แฟนเอให้ขุดทิ้งหมดเลยทีแรกต้นมันสูงท่วมหัว แล้วเอไม่ชอบตรงไหนรู้ไหมคะ ทุกคน เดี๋ยวเอให้ดูนะคะ มันบังหน้าต่างของเออันนี้ค่ะ นี่หน้าต่าง นู่นตรงนี้บนนี้ตรงนี้มีรังนกด้วยนะคะ บนเนี้ยเนี่ยมีรังนกนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอจะขุด เดี๋ยวเอจะขุดแล้วแยกแล้วเอจะไปใส่กระถางให้ดูว่าเอเพาะยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เอต้องทำให้เสร็จ มาค่ะทุกคน จะทำให้ดู โอ้ มันใหญ่มากค่ะทุกคน เนี่ยมันใหญ่แล้วเอจะต้องแบ่ง เนี่ยจะต้องแบ่งให้มันเป็นกอเล็กๆนะคะ แล้วเอาใส่กระถางได้ นี่ก็ต้นไม้มันก็ตกมือทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เองัดขึ้นมาเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเอจะเอาดอกไม้มาปลูก เนี่ย อันนี้พรวนนี่หนักมากนะคะเนี่ย เอก็จะแยก นี่ค่ะ อืม อืมนะคะ ทุกคนเห็นเอไหมคะ นี่แหละ ชีวิตของเอถ้าอยู่บ้านเอก็อย่างนี้แหละค่ะ ทุกปีเลย ปลูกต้นไม้ขาย ช้อนกุ้ง เอามาทำกระปงกะปิของเอไปเรื่อยค่ะทุกคน นี่นะคะ เอจะรวบรวมเอาตรงนี้ออกให้หมดค่ะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวเอจะปลูกดอกไม้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน เอก็จะเอาใส่กระถางอันนี้ ขนให้เสร็จ วันนี้จะขนให้เสร็จนะคะ ต้นอันนี้นะคะ ที่เอจะมาปลูกแทนตรงนั้น นี่ไงคะ เห็นไหมคะ ที่เอเพาะไว้ เตรียมเอาออกไป อันนี้เอาไว้ขายเดือนตุลานะคะ เขาสั่งไว้แล้วอันเนี้ย แต่อันนี้เอทยอยออกเวลามันมีดอกนะคะ เนี่ย อันนี้เป็น ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกอะไร butterfly ดอกไม้ butterfly สีจะสวยมากเป็นพวงๆ เหมือนพวงหางกระรอกเลยค่ะ นี่ แล้วก็นี่ผักกูดด้วยนะคะ เอยังลืมเอาออกไป อันนี้ตัวนี้ขายดีมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยตัวนี้ค่ะขายดีมาก ดูสาระแหน่ของเอก็เพาะไว้นะคะ เอก็ขายให้นี่ต้นลูพิเนอร์ภาษาเดนมาร์กนะคะ นี่ ทุกคนเห็นยายเอนะคะ นี่ <coughs> บางอันเอก็ต้องเอาอันนี้ อันนี้รากไม่มีนะคะ โอเคอยู่เนี่ย ถ้ามันยาวๆเกินเราก็ต้องตัดออกนะคะ มันจะได้แบบ มันเป็นรากเก่าแล้วอะค่ะ อันนี้มันยาวเราก็ตัดออกให้เกือบหมดเลย นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตยายเอสาวใต้ในเดนมาร์ก เออยู่ฝั่งเชียร์แลนด์นะคะ หรือว่าฝั่งภาคกลางของเดนมาร์ก อยู่ไม่ไกลกับโคเปนเฮเกนนะคะ ทุกคนจ๋า แวะมาเที่ยวหายายเอได้นะคะ ทุกคนที่ใครอยู่ใกล้ๆยายเอมาหายายเอได้นะ แต่บ้านยายเออยู่กลางป่านะคะ สาวบ้านป่าค่ะ ไม่ใช่ละ ไม่สาวละ สาวเหลือน้อยละ นี่ค่ะ แล้วเอก็จะเอาใส่กระถางนะคะ กระถางเราก็เตรียมไว้แล้วปึ๊บ เราก็ใส่รองดินไปนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็ปึ๊บลงไปเลยค่ะ อันนี้มันใหญ่เราก็เอาออกนิดนึง อืม นี่มันไม่ตายนะคะ ทุกคนเหมือนหน่อไม้บ้านเราเลยอ่ะมันเป็นต้นเราอ่ะแต่ที่นี่ภาษาเดนมาร์กเขาเรียก elephant elephant grass เอ๋คงเรียกถูกนะคะ ยายเฉิมชอบภาษาไม่ค่อยชัดอยู่ด้วย นี่เห็นไหมลงไปแล้ว ก็ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงยังไม่พอดี ตัดค่ะทุกคนครับตัดค่ะ นี่พึบพึบ แล้วเราก็ เอาเล็กๆน็อตน็อตนิดๆใส่ไปเพราะเวลาคนซื้อไปนะเขาจะไอ้นี่นะคะ เขาก็จะเอาไปปลูกเลยเขาก็เอาไปแยกเอา ใส่แล้วก็เคาะให้ดีนะคะทุกคนเพราะมันจะลง ไปที่รากที่อะไรหมดเลย อันนี้เราปลูกวางไว้ได้จนถึงนู่นเนี่ย พอหน้าหนาวมันก็ไม่ตายนะคะทุกคน เนี่ยหน้าหนาวมันก็จะขึ้นมาใหม่ พอมันขึ้นมาใหม่เอ๋ก็จะเอาออกไปวางนู่นเอ๋เอาออกไปวางแล้วนะคะเยอะอยู่ ตอนนั้นเขามาสั่งเอ๋เขาซื้อไปจากตรงบ้านเลย เขามาเอาไปจากข้างในเลย เอ๋ขุดทิ้งไว้เขานี่ค่ะแค่นี้เอง โอเคเดี๋ยว เอ๋ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจะให้ให้ดูเฉยๆว่าเอ๋ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ รักทุกคนบ๊ายบายนะคะที่ไม่ทิ้งสาวใต้ในเดนมาร์ก ยายเอ๋สาวสุราษฎร์พลัดถิ่น รักทุกคนนะคะขอบคุณมากๆที่ยังไม่ทิ้งกันบายจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเอ๋ใช้ดูนะงานอดิเรกของสามีหลังจากกลับมาจากทำงานของแกนะคะนู่นแต่ตอนนี้แกปลดเกษียณแล้วค่ะนะคะแกทำแค่อาทิตย์ละสองวันบางวันเอ๋ก็ไปช่วยแก ดูนะคะนู่น มาถึงจอดรถไปแล้วทำแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานปกตินะคะแกไปบ้านเจ้านาย ดูนะคะอันนู้นงานของแก ส่วนงานของเอ๋ถ้าหน้าร้อนปุ๊บเอ๋จะทำอะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ภาษาเดนมาร์กเขาเรียก elephant grass หรอ เนี่ยมันเป็นเหมือนต้นเราบ้านเราเลยค่ะเนี่ยเอ๋ปลูกขายนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๋ปลูก แล้วก็ นู่นค่ะตรงนั้นเดี๋ยวเอ๋จะผสมดินนะคะแต่ตอนนี้ที่เอ๋ให้ดูอะไรรู้ไหมคะ ดูอันนี้ค่ะกว่าเอ๋จะงัดขึ้นมาจากดินอันนี้แฟนเอ๋ให้ขุดทิ้งหมดเลยทีแรกต้นมันสูงท่วมหัว แล้วเอ๋ไม่ชอบตรงไหนรู้ไหมคะทุกคนเดี๋ยวเอ๋ให้ดูนะคะ มันบังหน้าต่างของเอ๋อันนี้ค่ะนี่หน้าต่าง นู่นตรงนี้บนนี้ตรงนี้มีรังนกด้วยนะคะบนเนี้ยเนี่ยมีรังนกนะคะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเอจะขุดเดี๋ยวเอจะขุดแล้วแยกแล้วเอจะไปใส่กระถางให้ดูว่าเอเพาะยังไงนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เอต้องทำให้เสร็จ